สวัสดีครับพบกับ Rebuild Bike and Cafe นะครับ วันนี้ผมจะ มา จริงๆมัน unbox ไปแล้วแหละนะครับ ผมแกะมาแล้วผมสั่งของจากจีนเหมือนเดิมนะครับ เป็นล้อ เสือภูเขา MTB ไซส์ขนาด 27.5 นะครับ ของยี่ห้อ PASAK นะครับ เป็นล้อเรียกว่าผมถือว่าเป็นล้อเริ่มต้นแล้วกันนะครับสำหรับ รถเสือภูเขา นะครับ ก็วันนี้ unbox ออกมาแล้วเพื่อจะดูงาน จริงๆมันมีหลายรุ่นหลายตัวมากเลยของยี่ห้อ PASAK นะครับ PASAK นะครับผมก็เรียกว่าป่าสักนะครับเรียกว่า PASAK นะครับ ก็ เป็น ตัวนี้ที่ผมสั่งมาเป็นดุม Novatec นะครับ จริงๆเขาก็จะมีดุมที่เป็นออกมาจากโรงงานเขาเอง แต่เพลินผมดันมั่นใจเรื่องของดุมเขาของโรงงาน Novatec นะครับของยี่ห้อ Novatec ซึ่งเป็นดุมค่อนข้างมาตรฐานโรงงานใหญ่อยู่แล้วที่จีนนะครับ แต่ว่าวงล้อเนี่ยจะเป็น ของยี่ห้อ PASAK นะครับ ก็เป็นไซส์ 27.5 นะครับ จะเอามาใส่ BH นะครับ คือคันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะ insert ภาพเข้าไปนะครับ ก็กำลังประกอบอยู่เป็นรถเสือภูเขา จะ เน้นที่เฟรมที่ราคาค่อนข้างดี มีแบรนด์หน่อยนะครับ แล้วก็ part เราจะลองมา test ดูว่า part ที่ราคาประหยัดมีให้เลือกแบบไหน feeling เป็นยังไง อันนี้ก็อาจจะเป็น feeling ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากจะลองก็ลองซื้อไปได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญตอนที่เราแกะมานะครับ ตัวนี้เมื่อกี้นี้ ผมทำไปแล้วแหละนะครับ ปกติมาเนี่ยล้อ ที่ standard เขาให้มาเนี่ยราคา range ประมาณไม่เกิน 5,000 บาทเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะให้ ตัว ผ้าริมเทปตัวนี้ครับ เป็นแผ่น รองยางในนะครับ
เห็นบอสเงียบๆเลยแบก
ก็ ค่อนข้างจะ ดูดิครับ มันค่อนข้างจะแบบ นะเราไม่พูดถึงคุณภาพนะหลายๆคนอาจจะเจอแล้วว่ามันเป็นประมาณไหนก็คือเกรดประมาณนี้เป็น ค่อนข้างหนาและค่อนข้างมีน้ำหนัก นะฮะพอสมควรเลย ทีนี้ผมก็จะมีเทคนิควันนี้มาฝาก เพื่อนๆพี่น้องๆทุกคนคนรักจักรยานนะครับ ปกติแล้วเราก็จะไปซื้อเทปรองยางยี่ห้อต่างๆนะครับ ของดัสของอะไรมีเยอะแยะมากมายเลย วิกตอเรีย Panaracer เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ผมนึกชื่อได้แค่นี้เพราะว่าในร้านผมก็มีขายอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ทีนี้ ปัญหาของเขาคือเวลาเราใส่ยางในนะฮะ แล้วก็ ตัว ร่องของ นะครับซีกลวดเนี่ยมันจะลึกเพราะว่ามันเป็นล้อสองเขาเรียกว่าไงมันเป็น ล้อที่เป็น2ชั้นแล้วมี nipple นะครับ อยู่ด้านในแล้วก็ต้องขันเข้าไป ทีนี้มันก็จะมีรู นะฮะเต็มไปหมดเลยตัวนี้นะครับ ปัญหาของเขาก็คือ ถ้าตัวเทปรองยางตัวนี้นะครับมันไม่มีคุณภาพนะครับ มันก็จะ โดนแรงดันของยางในกับยาง มันจะดันเข้าเอายางในดันเข้าไปในรู ที่เป็นของ nipple ก็คือตัวนี้ ของซีลวดเนี่ย แล้วยางในก็จะแตกบ่อยมากนะครับ ก็ผมก็ไปมีเทคนิคนะครับที่ ใช้งานได้ แล้วดีและถูกแล้วก็ ไม่รั่วเลยตั้งแต่ที่ผมใช้แบบนี้มานั่นก็คือ ผมจะใช้เทปพันสายไฟแต่ไม่ใช่เทปพันสายไฟที่เป็นยางปกติธรรมดานะครับของผมจะเลือกเป็นเทปพันสายไฟที่เป็นชนิดผ้านะครับ แบบนี้นะฮะ ซึ่งมีขายตาม Lazada Shopee ออนไลน์มีเยอะแยะเลยนะครับร้านอย่างเช่นไทยวัสดุหรือว่า Home Pro หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมีเทปพวกนี้ขายอยู่เป็นเทปผ้า พันสายไฟนะครับถ้าเรา search ในเราจะ search ยังไงใน ออนไลน์นะครับพิมพ์เทปพันสายไฟ รถยนต์ก็ได้เทปพันสายไฟรถยนต์นะครับเทปพันสายไฟชนิดผ้าอย่างเงี้ยครับก็จะ search เจอนะครับ ผมก็จะเอาตัวนี้ ไปพัน แปะ ตัวนี้ครับ ด้านในนะครับทำไมถามว่าทำไมต้องเอาเป็นตัวนี้เพราะว่าถ้าเป็นเทปพันสายไฟนะฮะมันจะมีความยืดหยุ่นเดี๋ยวผมเอามา test ให้ดูนะครับ มันจะมีความยืดหยุ่นของเทปอันนี้เทปพันสายไฟที่เป็น PVC ธรรมดา ทั่วไปนะฮะ มันจะยืดได้แบบนี้แล้วก็ขาด นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราเติมยางนะมันจะไม่ใช่แค่เป็น 127.5 700 C ที่มีราง ที่เราใช้แรงPSI สูงๆนะครับอย่างเช่น 130 140 เนี่ยตัวนี้มันจะยืดนะฮะ มันจะยืดแล้วก็ทำให้ยางในทะลุผ่านรูของ nipple ในขอบล้อเนี่ย ทำให้ยางในแตกได้นะครับ ทีนี้ผมก็เลยเลือกใช้ที่เป็น ชนิดผ้านะครับซึ่งมันไม่ยืดฮะ ดึงเท่าไหร่มันก็ไม่ยืดนะครับ เห็นชัดเจนนะฮะ เพราะว่ามันก็จะช่วย ไม่ให้ ยางในที่โดน แรง pressure เปล่งออกแรง PSI ที่เปล่งออกจากยางในไปอยู่ในร่องของ <coughs> nipple นะฮะ <coughs> ฉะนั้นผมจะ พันหนึ่งรอบก่อนนะฮะแล้วก็ จะใช้เทปรองยาง ตัวนี้ทับอีกทีหนึ่งเพื่อความชัวร์นะครับซึ่งถามว่ามีน้ำหนักเยอะไหมมันเบามากเลยนะครับในหนึ่งวงนะฮะ ก็ เลือกเทปรองยางที่ บางๆได้แล้วเราก็มั่นใจว่าเฮ้ย ไม่มีทางที่จะออกมาแล้วแน่นอนยางในจะไม่แตกแน่นอนนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเป็นสาธิตในการทำนะครับ เราก็มาเริ่มจากการ แกะเทปรองยางเดิมออกก่อนนะครับซึ่ง ผม แกะออกมาให้ดูแล้วอันหนึ่งนะครับรอหนึ่งฮะก็เราหาไม้ หรือเป็นพลาสติกนะครับหรือเป็นปากกานะครับหรือว่าเป็นไขควงเล็กๆก็ได้นะครับ นะฮะแล้วก็ไปดูที่ ตรงช่องที่เป็น ก้านยางในนะฮะผมขออนุญาตใช้ภาษาง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะครับเราก็แหย่ ตัวนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่งัดง่ายที่สุดแล้วรูนี้ นะครับ แล้วก็ ดึงออกมาได้เลยนะครับ นี่ออกมาแล้วนะครับ นี้เราก็จะเริ่ม ในการ <coughs> พันเทปแล้วนะครับก่อนอื่นเราต้องดูที่รูนี้ก่อนนะครับการพันจะพันไปทางซ้ายหรือทางขวาสุดแล้วแต่เลยนะครับจริงๆแล้ว เรื่องของ rotation ก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะครับ การเริ่มไม่ใช่เริ่มจากตรงนี้นะครับ ไม่ใช่เริ่มจากตรงรู ตรงนี้ปิดอย่างนี้นะครับให้ขยับมาก่อนสักนิดหนึ่งนะฮะสัก10 เซนนะครับ ขยับมาแล้ว ทับ รูตรงที่เป็นจุกของยางในนะครับ แล้วก็ ติดไปเรื่อยๆนะฮะติดไปเรื่อยๆ มันไม่ยืดนะฮะผมดึงตึงแค่ไหนก็ไม่ยืดนะครับ เราก็สามารถ แปะไป เรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆให้เต็มขอบมึงก็รีดให้เรียบไป นะครับ น่าจะหมดพอดี นะฮะ ตอนนี้เราก็จะมาถึงตรงที่เราเริ่มตรงนี้ไว้แล้วนะครับ ส่วนที่เป็นรู ของจุกยางในอยู่ตรงนี้นะฮะอยู่ตรงนี้นะครับเราก็มาร์กตำแหน่งตรงนี้ไว้ แล้วเราก็ติด ข้าม ไปนะฮะ สัก10 เซนเหมือนเดิมซ้ายขวานะครับ เราก็ตัดออกนะครับ แล้วก็ตัดออกนะครับอันนี้หมดพอดีนะครับในหนึ่งม้วน ตัด นะครับ ติดไป นะฮะ แล้วก็หนึ่งรอบนะครับเราก็รีดให้เรียบนะครับให้ติดสนิทนะครับ เอานิดรูดหรือว่านิ้วผมด้านนะฮะถ้าเป็นไปได้ เราใช้ผ้ารองก่อนนะครับ เราจะได้ไม่ บาดเจ็บจากการทำงานนะฮะ อาจจะไปโดนขอบของพวกนี้บาดนิ้วได้นะครับก็แต่มือผมด้านแล้วล่ะ นะครับ เสร็จนะครับ ต่อไปเราก็หา รูจุกยางในนะฮะแล้วเราก็เอาคัตเตอร์ นะครับ เจาะเป็นกากบาท หรือถ้าไม่มีคัตเตอร์ก็ใช้กรรไกรได้นะครับ จะเจาะยากนิดหนึ่งมันเหนียวมากเลย นะฮะ ยังไม่ลงเลย นะฮะ นะครับ เราก็ได้รูแล้วเรียบร้อย นะครับ ทีนี้ เลยผมไม่ใช้อันนี้แล้วนะครับ ผมจะใช้เทปรองยางตัวนี้แทนมันบางกว่าแล้วก็น้ำหนักเบากว่า นะครับ ก็ ยี่ห้อดัดนะครับ ก็ไม่แพงครับ ถุงหนึ่งก็80 บาทมั้งถ้าผมจำไม่ผิด80เอ้ยไม่ใช่120 บาทนะฮะขอโทษทีขออภัยพูดราคาผิด นะฮะ วิธีการใส่เหมือนเดิมครับหาปากกา ไขควงหรือประแจอะไรก็ได้ที่สามารถแหย่ไปดูได้หรือจะเป็นจุกยางในก็ได้ถ้าไม่มีนะฮะ ก็เราก็คล้องไว้ก่อนนะครับเพื่อจะได้ไม่ให้มันวิ่งนะฮะ เวลาเราดึงแล้วนะครับ ดึง นะครับ ผมสามารถปล่อยมือได้เลยนะครับเพราะว่าฝั่งนู้นมันค้ำไว้ให้เราอยู่แล้ว นะครับ ดึงรูดไปเรื่อยๆนะฮะ เรียบร้อย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้เทปรองยางนะครับ ที่เราพัน เทปพันสายไฟชนิดผ้าไปแล้ว แล้วก็มีเทปรองยาง อันนั้นอีกชั้นหนึ่งรับประกันได้ว่า ยางในไม่แตก แน่นอน หมายถึงว่าไม่แตกจากการที่มีแรง pressure นะครับ ดัน ให้ยางในออกไปตรง รูของ ซีกลวดนะครับ หรือว่าช่องที่เรามี nipple เนี่ย ล็อกลวดเนี่ยเข้าไปนะครับ ก็เป็นนั้นว่าอันนี้ นะฮะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ ใช้ได้จริงนะครับ ทดลองใช้มาแล้วนะครับ ผมทดลองใช้มาแล้ว ผมไม่เคย แตกข้างในอีกเลย แตกแต่ข้างนอก เอ๊ะ นะ <coughs> เล่นเองตลกเองเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วก็มารอดู เสือภูเขา BH ผมนะว่าเป็นยังไง แล้วผมจะมารีวิวล้อนี่กันว่า เฮ้ย feeling เป็นยังไงในความเร็วเท่าไหร่นะครับ ก็ จะมาลอง test ดูครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมครับ รีวิว bike มีอะไร ทิปอะไรแปลกๆ หรืออยากจะให้ผมทดลองอะไรนะครับ อยากจะให้ผม test อะไรลองแนะนำกันมาได้นะครับ ก็ยินดีครับ อยากจะให้ คนที่ใช้จักรยานนะครับ มีความสุขกับการปั่น นะครับ แล้วก็ปลอดภัยในบนท้องถนนนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับ ทริคง่ายๆ ครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ